สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel เทพเอ็กเซล นะครับสำหรับคลิปสั้นๆ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเทคนิคที่เราสามารถดึงข้อมูลนะครับโดยการเขียนสูตรนะดึงข้อมูลจากวันที่ที่เรามีอยู่ ออกมาเป็นผลลัพธ์ต่างๆ ที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขปีเลขเดือน ชื่อเดือนภาษาอังกฤษภาษาไทย ชื่อวันก็ได้ทั้งสองภาษาเหมือนกันนะครับ มาดูกันว่าทำยังไงนะไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นนะเราก็ต้องเตรียมข้อมูลที่เป็นวันที่นะครับ ซึ่งต้อง make sure ก่อนว่าอันนี้คือวันที่ที่ถูกต้องนะคำว่าวันที่ที่ถูกต้องเนี่ยเราสามารถเช็คได้ง่าย ๆนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีค่าที่แท้จริงเนี่ยเป็นตัวเลขประมาณ สี่หมื่น กว่าๆนะครับนี่ถ้าเราลองกดแล้วลองดู format general หรือลองดู number เนี่ยจะเห็นว่ามันมีค่าที่แท้จริงเท่าไหร่ครับนี่สี่หมื่น กว่าๆเนี่ยนี่คือตัวเลขในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่าใน Excel เนี่ยวันที่วันแรกของมัน มันจะเริ่มจากวันที่ หนึ่ง มกราคมคศหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ให้เริ่มเป็นเลข หนึ่ง แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ ดังนั้นในยุคปัจจุบันมันจะได้ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆนะครับ ถ้าใครลองเปลี่ยน format เป็น general แล้วมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามันไม่ใช่ สี่หมื่น กว่าๆไม่ใช่ ห้าหมื่น อย่างเงี้ย ก็แสดงว่าน่าจะผิดแล้วนะครับ การกรอกวันที่ให้ถูกต้องแบบชัวร์ๆเลยเนี่ยนะครับ ก็คือให้กรอกเป็นปีเดือนวันนะ มันจะถูกต้องตามเครื่องของเราโดยอัตโนมัตินะ เช่น เครื่องของผมอะเซตไว้ว่าเป็นวันเดือนปีนะครับ ใน Control Panel เป็นวันเดือนปีนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะกรอกเป็นปีเดือนวันให้ดูนะ ปี เดือน วันนะครับปึ๊บ เห็นไหมมันจะสลับให้ถูกต้องเอง ถ้าเครื่องใครเซตเป็นเดือนวันปี มันก็จะสลับเป็นเดือนวันปีเองนะครับ ดังนั้นแบบนี้คืออ่าถูกต้องแน่นอนนะครับ ทีนี้มาพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลวันที่แล้ว เราจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ยังไงนะครับค่าที่แท้จริงเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนะ ก็คือผมเขียนว่าเท่ากับช่องข้างๆนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยน format เป็น general ก็จะเห็นว่านี่แหละแค่เปลี่ยน format นะครับ แค่เปลี่ยน format เนี่ย มันก็จะกลายเป็นค่าที่แท้จริงนะ ค่าที่แท้จริงของวันที่คือตัวเลขธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือค่าที่แท้จริงของวันที่เหล่านี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดึงข้อมูลที่เป็นเลขปีออกมา เราสามารถใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า year ได้นะครับ อันนี้ง่ายมากนะ year ได้เลขปีนะครับ ตรงนี้ผมขอใช้ฟังก์ชัน formula text เพื่อแสดงสูตรที่ผมใช้นะครับ เราจะได้เห็นชัดๆนะ แล้วก็ copy ไปทางด้านขวา ตรงที่ยังไม่มีสูตรจะขึ้น error ไว้ก่อนนะครับ แต่พอเราใส่สูตร เช่น ถ้าเราจะดึงเลขเดือน เราใส่ฟังก์ชัน month นะครับก็จะมีสูตรมันขึ้นมาเองแบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่ส่วนที่น่าสนใจมากกว่าเลขปีกับเลขเดือนเนี่ยก็คือชื่อเดือนนะครับนะชื่อเดือนตรงเนี้ยมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ว่ามันมีเทคนิคในการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า text นะครับ ฟังก์ชัน text เนี่ยมีความสามารถในการเปลี่ยนตัวเลขให้กลายเป็น text ด้วย custom format code ที่กำหนดนะ custom format code ที่กำหนดนะครับ ซึ่งคำว่าตัวเลขในที่นี้ก็คือไอ้วันที่นี่แหละ เพราะวันที่คือตัวเลขนะจำได้ว่านะว่ามันมีค่าที่แท้จริงคือตัวเลขนะครับ ดังนั้นมันจึงสามารถเปลี่ยน format ของวันที่นี้ได้ ด้วยใช้โค้ด ที่กำหนดนะครับ โค้ดตัวนี้จะเป็นโค้ดตัวเดียวกับ ที่อยู่ใน custom format นะเวลาเรากด number format ซึ่งถ้าเราอยากจะได้ชื่อเดือนแบบ เต็มๆเนี่ย เราจะใส่ M สี่ ตัวแบบนี้นะครับ นี่เราจะได้ชื่อเดือนแบบเต็มๆอ่า แต่ถ้าเราใส่แค่ M สาม ตัวเราจะได้ชื่อเดือนแบบย่อนะครับ อ่าอย่างไรก็ตามนะ อย่างไรก็ตาม บางคนทำแบบผมเนี่ยจะได้ชื่อเดือนออกมาเป็นภาษาไทย บางคนก็ทำออกมาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนของผมนะครับ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับอ่า region setting ใน Control Panel ของเครื่องของเรา แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะ fix นะ บังคับเลยให้มันเป็นภาษาที่เราต้องการเนี่ยก็ทำได้นะครับ โดยใส่โค้ดพิเศษเข้าไปก่อนตัว M นะ ซึ่งโค้ดพิเศษเนี่ยผมมักจะลืมทุกทีเลยว่ามันต้องเขียนว่าอะไร แต่ไม่เป็นไรนะ เรามีวิธีดูได้ว่าโค้ดต้องเขียนอะไรนะครับ โดย ให้ลองไปเปลี่ยน format ของวันที่ตัวนี้ดูนะครับนี่ แล้วก็ลองเลือกภาษาที่ต้องการนะครับนะเช่น ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวผมจะลองลองมาตรงนี้ก่อนนะตรงชื่อเดือนภาษาไทยเนี่ย คือถ้าเกิดว่าผมใช้สูตรเดียวกันนะเดี๋ยวผม copy สูตรนี้มา สูตรเดียวกันนะครับ นี่ผมจะได้ชื่อเดือนภาษาอังกฤษจริงไหมเพราะว่าเครื่องผมอะเซตเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ แต่ถ้าเกิดผมอยากจะบังคับให้มันเป็นภาษาไทยเนี่ยนะ ผมต้องไปดูโค้ดก่อนนะครับนี่ไปดูโค้ดว่าวันที่นะ แล้วก็มาเลือก locale นะครับ location เนี่ยให้เป็นประเทศไทยก่อนอ่าเลือกเป็นไทยก่อนนะครับ มันเรียงตามตัวอักษรนะครับ พอเลือกเป็นไทยเสร็จก็เลือกรูปแบบปฏิทินนะของไทยจะมี สอง แบบคือคริสตศักราชกับพุทธศักราชนะครับ ถ้าเราอยากจะได้แบบภาษาไทยเนี่ยก็ต้องเลือกเป็นไทย Buddhist นะครับ แล้วก็ ลงมาเลือกสักรูปแบบหนึ่งที่มันมีข้อความ ที่เป็นชื่อเดือนอยู่เนี่ยนะครับ พอเราเลือกรูปแบบที่ต้องการได้แล้วกลับมาที่ Custom นะครับ ที่ Custom เนี่ยมันจะบอกโค้ดว่าไอ้รูปแบบเนี้ยใช้โค้ดอะไรนะครับ ซึ่ง ถ้าสังเกตมันจะมีไอ้ตัวนี้ครับ โค้ดที่อยู่ในวงเล็บเหลี่ยม ตัวนี้แหละที่เราจะ Copy ไปใช้นะครับนี่ Copy ไปใช้เลย แล้วก็อันนี้ cancel ไปเพราะเราจะไม่ได้เปลี่ยน format จริงๆ เราแค่มาดูโค้ดนะ จากนั้นกลับมาใส่โค้ดนั้นอ่ะก่อนตัว M นี่เราจะได้ชื่อเดือนแบบย่อของไทยนะครับ แล้วถ้าอยากได้ชื่อเดือนแบบเต็มก็ใส่ M สี่ ตัว อ่าแบบนี้นะครับ ของภาษาอังกฤษก็ก็ทำแบบเดียวกันนะ ถ้าเราอยากจะได้บังคับเลยว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษแน่ๆ เราต้องไปเลือกสักโค้ดหนึ่งที่มีภาษาอังกฤษ แล้วก็ไปดูที่ custom นะครับ แล้วก็ copy โค้ดนี้มา อันนี้โค้ดนี้จะอ่านง่ายหน่อยนะ มันจะบอกว่าเป็น English Great Britain นะครับ อ่า ก็นี่เปลี่ยนเปลี่ยน custom format นะครับ อ่าแล้วตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้ผมผมเผลอกดโอเคไปมันเลยเปลี่ยน format นะ undo ก่อนนี่ แล้วก็กลับมาแก้สูตรตรงนี้นะครับ ให้มี English Great Britain อยู่ข้างหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อเดือนภาษาอังกฤษ ซึ่งจริงๆ เนี่ย นอกจาก Great Britain แล้วก็จะเป็น ยู เอส ก็ได้นะ ยู เอส ก็คืออเมริกานะ ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบที่เป็นการบังคับภาษาเนาะ ใส่แบบนี้ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงนี่คือบังคับภาษาไทยเนาะ คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าบังคับภาษาอังกฤษแบบนี้ บังคับภาษาไทยแบบนี้ เราก็ copy สูตรนี้มาใช้กับชื่อวันได้ สมมติผมอยากได้ชื่อวันภาษาอังกฤษ ผมก็ใช้โค้ดนี้ แต่เป็นตัว D แทนนะ D สี่ตัวเป็นชื่อวันแบบเต็มนะครับ D สี่ตัวเป็นชื่อวันแบบเต็ม ส่วน D สามตัวเนี่ยเป็นชื่อวันแบบย่อ เราก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้ตามใจชอบนะครับ ซึ่งไอเทคนิคการใช้ text แบบนี้เนี่ยมันพลิกแพลงได้หลายอย่างมากๆนะ นอกจากจะทำออกมาเป็นตัวตัวแบบนี้แล้วนะเราก็ยังใช้ text เพื่อเปลี่ยนนะครับ อาจจะเป็นรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นปีสี่อันตามด้วยเดือนสองอันอย่างนี้อ่ามันก็จะออกมาเป็นตัวเลขที่มีสอง digit เสมออย่างเงี้ยนะครับ ได้เหมือนกัน รวมถึงอาจจะเอาเป็นชื่อเดือนแบบย่อโผล่มาก็ได้นะครับอ่าซึ่งโค้ดก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ แค่ใส่เป็น y สี่ตัวแล้วก็ขีด แล้วก็ m สามตัวนะครับ ยกเว้นว่าเราตั้งใจจะบังคับภาษาเนี่ยก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ก็สามารถบังคับภาษาได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ยาวละ ผมกะจะให้สั้นๆพอ เท่านี้ผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเอาไปประยุกต์ได้หลายอย่างแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel เทพเอ็กเซล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ